สำหรับพยากรณ์อากาศนะคะ 24 ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณทางภาคกลางทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างทางภาคตะวันออกแล้วก็ทางภาคใต้นะคะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่งค่ะขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าวนะคะระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและก็ฝนที่ตกสะสมนะคะซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมเฉียบฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากในระยะนี้ไว้ด้วยค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและก็อ่าวไทยตอนบนนะคะมีกำลังแรงค่ะโดยทะเลอันดามันนะคะมีคลื่นสูง 2-3 เมตรค่ะส่วนอ่าวไทยตอนบนนะคะก็จะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะมีคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะดังนั้นนะคะก็ขอให้ชาวเรือชาวประมงนะคะบริเวณทะเลอันดามันและก็อ่าวไทยนะคะควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือค่ะและก็หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะส่วนเรือเล็กนะคะบริเวณทะเลอันดามันและก็อ่าวไทยนะคะตอนบนช่วงนี้ควรงดการออกจากฝั่งในระยะนี้ไว้ด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะเนื่องจากร่องมรสุมพาดผ่านทางภาคกลางทางภาคใต้ตอนบนแล้วก็ทางภาคตะวันออกค่ะเข้าสู่พายุดิเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางนะคะประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันทางภาคใต้และก็อ่าวไทยนะคะมีกำลังแรงค่ะอันหนึ่งพายุดิเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางนะคะคาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นแล้วก็เคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามนะคะตอนบนในช่วงวันที่ 10-11 ตุลาคมนะคะพุทธศักราช 2564 ค่ะฝุ่นละอองขนาดเล็กนะคะในช่วงของฤดูฝนการสะสมของฝุ่นละอองนะคะในช่วงนี้ก็จะมีน้อยลงค่ะ พยากรณ์อากาศนะคะสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาของวันนี้นะคะถึง 17 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ค่ะทางภาคเหนือนะคะมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ค่ะส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ พิษณุโลกพิจิตรนะคะกำแพงเพชรสุโขทัยตากอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียสค่ะอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-36 องศาเซลเซียสค่ะลมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะความเร็วอยู่ที่ 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ค่ะและก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่งค่ะบริเวณจังหวัดร้อยเอ็ดยโสธรมุกดาหารอำนาจเจริญสุรินทร์ศรีสะเกษและก็อุบลราชธานีนะคะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียสค่ะอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 26-33 องศาเซลเซียสค่ะลมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะความเร็วอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ส่วนทางภาคกลางนะคะมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ค่ะและก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่งค่ะบริเวณจังหวัดอุทัยธานีนครปฐมสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามและก็สมุทรสาครค่ะอุณหภูมิต่ำสุดนะคะอยู่ที่ 22-25 องศาเซลเซียสค่ะอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-35 องศาเซลเซียสค่ะลมแปรปรวนนะคะความเร็วอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ส่วนทางภาคตะวันออกนะคะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80% ของพื้นที่ค่ะและก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่งนะคะบริเวณจังหวัดสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและก็ตราดค่ะอุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 23-25 องศาเซลเซียสค่ะอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29-31 องศาเซลเซียสค่ะลมแปรปรวนนะคะความเร็วอยู่ที่ 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรนะคะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ส่วนทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70% ของพื้นที่นะคะและก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่งค่ะบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนะคะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียสค่ะอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-32 องศาเซลเซียสค่ะลมตะวันตกเฉียงใต้นะคะความเร็วอยู่ที่ 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรนะคะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80% ของพื้นที่ค่ะและก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่งนะคะบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและก็สตูลค่ะอุณหภูมิต่ำสุดนะคะอยู่ที่ 20-25 องศาเซลเซียสค่ะอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 26-30 องศาเซลเซียสค่ะลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตรนะคะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะมีคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะ สำหรับกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลนะคะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60% ของพื้นที่ค่ะและก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่งนะคะอุณหภูมิต่ำสุดนะคะอยู่ที่ 24-25 องศาเซลเซียสค่ะอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-32 องศาเซลเซียสนะคะลมแปรปรวนความเร็วอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ นั่นก็เป็นข่าวสารนะคะของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะช่วงนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนนะคะติดตามข่าวสารของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะเนื่องจากอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะก็ระวังน้ำท่วมไว้ด้วยค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้ก็คงฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะถ้าเกิดมีสถานการณ์ต่างๆนะคะเปลี่ยนแปลงยังไงเดี๋ยวหญิงกลับมารายงานข่าวให้เพื่อนๆฟังค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ